แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 จะยังไม่คลี่คลาย แต่รัฐบาลก็เริ่มผ่อนคลายมาตรการควบคุมการเดินทางเข้าราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นมา ประกอบกับเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์มีวันหยุดยาวต่อเนื่อง คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือไปพักผ่อนท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเป็นจำนวนมาก กระทรวงคมนาคมในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแลภาคคมนาคมขนส่งและเส้นทางการสัญจรของประชาชน ทั้งทางบกทางรางทางน้ำและทางอากาศ ได้เตรียมความพร้อมหน่วยงานในสังกัดดำเนินงานภายใต้ 3 มิติ ทั้งอำนวยความสะดวกประชาชน ต้องเดินทางอย่างปลอดภัยจากอุบัติเหตุ และการแพร่ระบาดโควิด -19 โดยถือปฏิบัติตามข้อกำหนดพรกฉุกเฉินและคำสั่งสบคอย่างเคร่งครัด พร้อมยกเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมบนทางพิเศษ 5 เส้นทางได้แก่ทางพิเศษบุรพาวิถีและกาญจนาภิเษกเป็นเวลา 7 วัน ตั้งแต่เวลา 0:01 น.ของวันที่ 12 เมษายน ถึงเวลา 24 น.ของวันที่ 18 เมษายน เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการเดินทางบนทางพิเศษและทางพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์และยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางบนทางพิเศษศรีรัตน์อุดรรัตยาและเฉลิมมหานครเป็นเวลา 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนี้ ส่วนเส้นทางมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 เส้นทางกรุงเทพมหานครพัทยาและหมายเลข 9 เส้นทางวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครถนนกาญจนาภิเษกตอนบางประอินบางพลีและตอนพระประแดงบางแคช่วงพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียนประชาชนสามารถใช้บริการได้ฟรีตั้งแต่เวลา 0:01 น.ของวันที่ 12 เมษายนถึงเวลา 24 น.ของวันที่ 18 เมษายนเช่นกันพร้อมเปิดให้ใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ช่วงปากช่องสีคิ้วขามทะเลสอเป็นระยะทาง 64 กิโลเมตรรวมเวลา 8 วันให้บริการช่วงขาออกตั้งแต่วันที่ 11-14 เมษายนนี้และช่วงขาเข้าระหว่างวันที่ 15-18 เมษายนนี้นอกจากนี้บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.เปิดให้บริการที่จอดรถฟรีบริเวณลานจอดรถระยะยาวโซน C ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตั้งแต่วันที่ 11-17 เมษายนนี้และล่าสุดการอำนวยความสะดวกดังกล่าวได้รับการอนุมัติจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากรัฐบาลคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณการจราจรใช้บริการทางพิเศษผ่านมาตรการดังกล่าวรวมแล้วเกือบ 7 ล้านคันทำให้รัฐบาลสูญเสียรายได้ประมาณ 243 ล้านบาทก็ตามแต่ช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดและก่อให้เกิดประโยชน์ตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจประเมินเป็นมูลค่าทางการเงินได้ประมาณ 351 ล้านบาทซึ่งประเมินจากมูลค่าการประหยัดค่าใช้จ่ายการใช้รถและมูลค่าจากการประหยัดเวลาในการเดินทางนอกจากนี้ยังมีผลประโยชน์ที่ไม่สามารถประเมินเป็นมูลค่าทางการเงินได้รวมอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วและความปลอดภัยในการเดินทางซึ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนต่อการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวและลดมลพิษทางอากาศนภศร แก้วคำรายงาน